ไปทิ้งไป ถ้าเป็นของที่ยังมีคุณค่าอยู่ต้องรักษา <coughs> สิ่งใดที่ยังมีการรักษาอยู่สิ่งนั้นยังจะ ได้ใช้ประโยชน์ต่อไปยังจะมีคุณค่าสืบไป จนถึงขั้นมีคุณค่ามาก เช่นตัวของเราเนี่ย เป็นรากฐานแห่งคุณค่าของสิ่งทั้งหลาย ถ้าตัวของเราได้รักษาตัวด้วยดีแล้วก็จะเป็นหลักฐานแห่งคุณค่า เพราะเรารักษาเราแล้วความรักษานี้มันก็กระจายไปถึงรักษาสิ่งนั้นรักษาสิ่งนี้รักษาไปหมดอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรา เนี่ยถ้าปล่อยมันก็อีกละกงข้างแล้วมันก็ปล่อยไปหมด เลยไม่ได้เรื่องแล้วเลอะเทอะเทอะไปหมด นี่สิมันทำให้ทุเรศนะ พระพุทธเจ้าท่านทรง สอนโลกท่านสอนด้วยพระเมตตาจริงๆไม่ใช่ธรรมดานะ คือเห็นโทษ ท่านก็เห็นจริงๆในสิ่งที่เป็นโทษเห็นคุณท่านก็เห็นจริงๆในสิ่งที่เป็นคุณเห็นอย่างถึงใจคุณภาษาของเราว่า ท่านเห็นอย่างถึงใจ เพราะฉะนั้น การแนะนำสั่งสอนโลกจึงสั่งสอนอย่างถึงใจทีเดียว <coughs> ไม่ถึงใจจริงพ้นไม่ได้ เห็นโทษ พอดังๆดาวๆก็อย่างนั้นคือมันไม่มีกำลังที่จะประกอบความภาคเพียร <coughs> ให้หลุดพ้นได้พระพุทธเจ้าผู้หลุดคือหลุดพ้นแล้วจึงมาสอนโลก ถ้าไม่หลุดพ้นแล้วจะมาสอนโลกได้ยังไงถึงทำขนาดนั้น <coughs> ในการที่จะให้หลุดพ้นได้ต้องเป็นผู้ที่เห็นโทษในสิ่งที่เป็นโทษอย่างถึงพระทัย แล้วก็เห็นคุณของธรรมคือความหลุดพ้น วิมุตติธรรม อย่างถึงพระทัยเช่นเดียวกันเมื่อทั้งสองอย่างนี้มี อันเห็นโทษถึงใจเห็นคุณก็ถึงใจแล้วบวกกันเข้าเป็นพลังอัน หนักมากทีเดียว เข้าหนุนจิตใจที่ในใจก็พุ่งเลย ความเพียรไม่ได้พูดว่าความเพียรนะ กล้าตายเลย คำว่าความเพียรเรายังเพียรพยายาม อย่างที่ท่านสอนท่านว่า มีความขยันหมั่นเพียรนี่เป็นธรรมดาขั้น ภูมิธรรมของเราทั้งหลายที่เพียรกันไม่ว่าจะทำงานทำการอะไรให้เพียรพยายาม วิริยนะลุขมัจเจติท่านบอกคนจะหลุดพ้น ผ่านพ้นอุปสรรคหรือทุกนานาประการได้ก็เพราะความภาคเพียรนั่นแหละเนี่ยความหมายว่าอย่างนั้น ให้เพียรนี่ขั้นอันนี้เป็นทั่วๆไปโลกเขาเอานำไปใช้ทั่วไป แต่ขั้นเพียรของพระพุทธเจ้าที่จะตรัสรู้ไม่ใช่เพียรอย่างนี้ มันเพียรในหลักธรรมชาติเพียรเรียกว่าลืมตานี้อยู่ข้างหลังหมดนี่แต่จะเอาท่าเดียวพุ่งพุ่ง นั่นโยคาวาจรผู้บรรลุธรรมก็เหมือนกันเมื่อถึงขั้นที่ท่านจะเด็ดไม่ต้องบอกธรรมะนี่เด็ดเอง ธรรมะไม่เด็ด กิเลสไม่ตาย ถึงขั้นเด็ดต้องเด็ดเพราะกิเลสมีทั้งไม้อ่อนไม้แข็งธรรมะจะมีแต่ไม้อ่อน และจนกระทั่งอ่อนเปียกใช่ไม่ได้เลยไม่ทันกัน ธรรมะต้องมีไม้อ่อนไม้แข็ง แล้วก็พุ่งพุ่งเลย ที่ท่านว่าความเพียรกล้านั่น ความเพียรกล้าคือความเพียรกล้าของท่านผู้ที่จะหลุดพ้นโดยถ่ายเดียวกำลังของใจของผู้จะหลุดพ้นโดยถ่ายเดียวมีกำลังกล้าแข็งที่สุดเลย ความเพียรในเลยกลายเป็นความเพียรกล้าไม่ใช่ ความเพียรธรรมดาเรา นี่แหละท่านพระพุทธเจ้าท่านหลุดพ้น จากโลก ด้วยความเพียรอันนี้ด้วยน้ำใจอันนี้เองที่พุ่งพุ่ง จนกระทั่งหลุดพ้นแล้ว ทีนี้สอนโลกก็สอนแบบนั้นเหมือนกัน ไม่มีคำว่าละพระเมตตาเลย <coughs> สอนด้วยพระเมตตาล้วนๆเต็มพระทัย อันนี้พวกเราเพียงล้างมือเปล่าก็ขี้เกียจ ต่อไปนี้จะขี้เกียจจนกระทั่งกินนะ แต่เราไม่เชื่อนักนะว่าจะขี้เกียจจนกระทั่งกิน <laughs> มันจะไม่เป็นอ่ะแต่พอนี้มันกิเลสหนุนหลังนี่ถ้ากิเลสเข้าไปหนุนหลังตรงไหนแล้วมันจะไม่อ่อนนะ มันจะแข็งตัวปึงปึงไปเรื่อย อย่างนั้นเพราะฉะนั้นกิเลสจึง เอาเปรียบ ชาวพุทธเราอยู่เสมอเอาเปรียบธรรมเสมอ เราไม่ค่อยได้เปรียบมัน เมื่อยังไม่ถึงขั้นที่จะควรได้เปรียบมักจะเสียเปรียบอยู่เสมอ แต่เมื่อถึงขั้นที่ควรจะได้เปรียบแล้วได้เรื่อยเรื่อยเรื่อยดังที่เคยพูดแล้วในหนังสือก็มีในเทปก็มี อันนี้ เราพูดแล้วอย่างเต็มปากทีเดียวเต็มเทป พูดถึงเรื่อง ถึงวาระที่ความเพียร ที่ทำจะ มีกำลังกล้าและมีกำลังกล้าแล้วไม่มีอะไรที่จะมาขวางหน้าได้เลยขึ้นชื่อว่ากิเลส ขาดสะบั้นขาดสะบั้นไปเลยนี่ท่านเรียกว่า อาวุธที่ทันสมัยคมกล้าที่สุดเลย กิเลส ออกมาเพ่นพ่านเหมือนอย่างแต่ก่อนไม่ได้ ขาดไปจริงๆสติปัญญาขั้นนี้ถ้าเราจะพูดที่เรียกว่าจะพูดว่าอะไรที่มัน กล้าแข็งที่สุดเพชรหรืออะไร อันสติปัญญาประเภทนี้ก็เหมือนกัน ขาดสะบั้น กิเลส พระพุทธเจ้าท่านได้ปัญญาประเภทนี้มาใช้ พระสาวกอรหันต์ท่านได้ปัญญานี้มาใช้ปัญญาประเภทนี้ไม่ขึ้นอยู่กับอันใด ไม่ขึ้นอยู่กับการศึกษาและเรียนการอ่านตำรับตำรา ไม่ขึ้นอยู่กับอะไรทั้งสิ้น รากฐานมันได้มาจากเหตุที่จะสร้างรากฐานได้มาจากการศึกษาเรียนจากการได้ยินได้ฟังจากครูจากอาจารย์นี่เป็นต้นทุนมา เมื่อผสมกันเข้าแล้วก็ตั้งเป็นรากเป็นฐานตัวเองได้นี่ที่นี่เป็นการเป็นแตกกิ่งก้านสาขาของตัวเองไปเอง เป็นดอกเป็นผลไปเองนี่ท่านเรียกว่าปัญญาฆ่ากิเลส ปัญญาประเภทนี้ เป็นอยู่กับผู้ใดถึงจะรู้ไม่เป็นไม่รู้ ต้องเป็นขึ้นกับผู้ปฏิบัติเท่านั้น แล้วทีนี้ก็รู้เองรู้เองรู้เองและแน่เจ้าของประดมดับแน่จริงๆไม่ใช่แน่ธรรมดา จึงทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนั้นเพลิน ในธรรมท่านก็สอนไว้ ว่าให้พัก ท่านเทียบไว้ในการรบการอะไร ถึงเวลารบก็รบถึงเวลาพักก็พักอะไรท่านว่า ที่นี่เราเป็นเพียงเรียนเฉยเราไม่มีภาคปฏิบัติเข้าทดสอบเทียบเคียงกันเป็นข้อยืนยันกันมันก็ไม่แน่ใจ เมื่อมีภาคปฏิบัติเข้าเป็นเครื่องทดสอบกันแล้ว ที่พระพุทธเจ้าทรงยกตัวอย่างไว้นั้นไม่มีอะไรผิดเลยเข้ากันได้เป่งกันที เมื่อทั้งเครื่องรับมีแล้ว นี่ก็เหมือนกันสมาธิ นั่นเป็นที่พักท่านว่าปัญญาออกสู่แนวรบฆ่ากิเลส นี่มันจะหมุนติ้ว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  แล้ว คำว่าขี้เกียจขี้คร้านหายหน้าไปหมด ไม่มีจริงๆเมื่อถึงขั้นไม่มีแล้วนี่เราถึงได้ทราบชัดว่าความขี้เกียจขี้คร้านเหล่านี้มีตั้งแต่กิเลสทั้งมวลเมื่อถึงขั้นมันไม่ขี้เกียจกิเลสหายหน้าไปไหนนั่นคือกิเลสมันตายแล้วนะจะว่าไงหายหน้าไปหมดไม่มีเหลือเลย ทีนี้ก็ยัง มีตั้งแต่รั้งเอาไว้ คือรั้งหมายความว่าเพลินในการรบในการต่อสู้ ในผลรายได้ของตัวเองเพลินนะ ต้องได้ พาเข้าสมาธิพาหลับนอนเนี่ยที่ว่าท่านให้เข้าค่ายเป็นที่พักผ่อนในตำราท่านสอนไว้เนี่ยให้เข้าอย่างนี้ให้พักไม่พักไม่ได้ จะเสียเวลาบ้างก็ตาม เวลานี้เสียเวลาเพื่อจะได้การในงานในการต่อไปได้กำลังวังชา ต้องมีการพักผ่อนนอนหลับมีการรับทานอาหารมีการเข้าสมาธิพักจิตนะ เมื่อถอยออกมาจากนี้แล้วก็มีกำลัง ควรแก่การงานทั้งหลายอีกนี่ก็ควรแก่ทางด้านปัญญาที่จะสังหารกิเลส จนทั้งกิเลสไม่มีเหลือ กิเลสไม่มีเหลือก็รู้ ขณะกิเลสที่จะขาดสะบั้นไปจากใจก็รู้ฟ้าดินถล่มว่าไงพระพุทธเจ้าผู้เดียวเท่านั้นไปถึงพรหมโลกในธรรมจักรมันเราสวดไปเห็นไหม ผู้เดียวเท่านั้นแหละกระเทือนถึงหนุนพรหมโลก นี่กิเลสมันหนักขนาดไหนมันกดถ่วงจิตใจมานานเท่าไหร่ เมื่อฟาดกันลงได้ถึงขนาด ชนะกันเต็ม 100% แล้วฟ้าดินภายในหัวใจจะไม่ถล่มไงคือกระเทือนถึงขนาด ราวกับว่าฟ้าดินถล่ม กิเลสมันขาดออกจากหัวใจ นั่นแหละความเลิศได้ปรากฏขึ้นในเวลานั้นพระพุทธเจ้าของเราและสาวกท่านปรากฏขึ้นเวลานั้นนั่นแหละคือหมดแล้วจากที่จองจำจากเครื่องจองจำทั้งหลายมีอวิชชาเป็นต้น อวิชชาวิชาเราก็มีแต่อ่านเฉยๆเราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เห็นเรื่องราวของอวิชชาว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ปล่อยให้มันกดขี่บังคับตลอดเวลาภพนี้ก็กดภพหน้าก็กดภพผ่านมาแล้วกี่กับกี่กันร้อยกับร้อยกันก็ถูกมันกดมันขี่ใส่ไปภพนั้นใส่ไปภพนี้อยู่ตลอดเวลา มีตั้งแต่เรื่องของอวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นเหตุแล้วก็กิ่งก้านสาขาดอกใบที่ขยายไปกับวิบากกรรมดีกรรมชั่วทำให้สัตว์ไปเกิดในที่นั่นที่นี่สูงต่ำลุ่มดอนนี่เป็นวิบากดีชั่ว ส่วนเชื่อที่จะพาให้เกิดนั่นแก่อวิชชานี่เราไม่ได้ปฏิบัติเข้าไปเห็นเรื่องของอวิชชาเราก็ไม่รู้ดีไม่ดีท่านสอนไว้เป็นผู้รู้ผู้วิเศษที่สุดเลยสอนไว้เรายังเชื่อไม่ได้ว่าไงเรายังไม่เชื่อเนี่ย เวลาจะเชื่อก็เชื่อของต่างๆเชื่อกิเลสที่เคยเชื่อมาแล้วที่มันเคยต้มตุ๋นมาแล้วนั่นแหละเชื่อที่อื่นไม่ได้เชื่ออย่างอื่นไม่ได้ที่ดีกว่านี้มันเชื่อไม่ได้เพราะฐานะของเรากำลังของเรายังไม่พอที่จะเชื่อได้ถูกกิเลสปิดไว้หมดนั่น พอเมื่อถึงคำเชื่อแล้วไม่ต้องบอกสินี่เปิดออกเปิดออกเปิดออก เช่นเดียวกับเถาวัลย์เนี่ยต้นมันอยู่ตรงนี้อ้าวมันจะเลื่อยไปไหนก็เลื่อยไปเถอะยาวขนาดไหนก็ไปเถอะตามมันเข้ามา นั่นแหละภาคปฏิบัติเป็นอย่างนั้นอวิชชานี่มันเลื่อยออกไปหนุ่ม ภพชาติต่อมาจากไหนไกลแสนไกลเท่าไหร่มันก็ไปที่นี่ตามเข้ามา แต่เราไม่ได้ต้องไปตามเอาปุเพนิวานะ เราตามตรงนี้แหละ ตามเถาวัลย์น่ะเลื่อยเข้ามาตามเข้ามาตามเข้ามามันเลื่อยไปไหนตามเข้ามาตามมาจนกระทั่งถึงต้นนั้น ท่านอวิชชาปัจจยาสังขาราอ๋อออกจากนี้เนี่ย เมื่อตามเข้ามาแล้ว แล้วก็ถอนพรวดด้วย ปัญญา ที่แหลมคมที่สุด ควรแก่การสังขารอวิชชาได้ ก็ได้แก่มหาสติมหาปัญญานั่น ทีนี้พอถอนพรวดนี้ออกแล้วก็อวิชชาขาดสะบั้นออกจากใจประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม เพราะเคยกดเคยขี่เคยบังคับเคยติดแนบกันมา สักไม่ร้อยว่ากี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านกลับกันนะ มันนานขนาดนั้นนะจิตดวงหนึ่งดวงหนึ่งเราอยากเข้าใจว่าจิตของเราไม่เคยเกิดนะ มันเกิดมาเท่าไหร่แต่เราไม่ทราบก็เหมือนกับเขาว่าจูงคนตาบอดนั่นเอาจูงเข้าไป จูงมาให้จูงไปเถอะจูงมันยังคำไป หาที่เก่าก็จูงไว้มันก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นที่เก่าที่ใหม่เพราะมันตาบอด อันนี้ก็เหมือนกันเราไปด้วยความมืดบอดเกิดที่ไหนเกิดด้วยความมืดบอดตายด้วยความมืดบอดมันก็ไม่เห็นสิ่งที่ตนผ่านมาแล้วมาแล้วมาแล้วสิพอจิตมันสว่างจ้านี่มันก็ทะลุไปหมดเลย จนกระทั่งถึงต้นเหตุที่พาให้เกิดคืออะไรมันก็รู้มันก็ชัดแล้วฆ่ามันด้วยแหละถอนมันออกอีกด้วยหมดไม่มีอะไรเหลือนั่นแหละท่านผู้หมดภัยเลิศก็เลิศตรงนั้นไม่เลิศตรงนี้ไม่มีที่เลิศ เลิศตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าเลิศตรงนี้ตรัสรู้ธรรม แดนพ้นทุกข์อยู่ที่ตรัสรู้ธรรมนี่เองนั่น นี่แหละเมื่อได้เห็นชัดเจนแล้วเอามาสอนโลกผิดที่ตรงไหน ก็ไปเห็นแล้วถึงมาผิดตรงไหนวะ ไม่เห็นที่รูปคำคำกำดำกำขาวอย่างเราท่าน มันกำลังของจิตมันจึงไม่ค่อยมีและไม่มี ถ้าลงไม่ได้เห็นประจักษ์ภายในจิตใจแล้วยังไงมันก็ไม่ถอยเรื่องความเพียรมีด้วยกันทุกคนนั่นแหละเมื่อถึงขั้นมันจะมีไม่ต้องประมาทกันนะประมาทไม่ได้เมื่อถึงขั้นที่ควรจะมีแล้วมีได้ทุกคนมันเป็นนะเจ้าของนั่นแหละ แล้วก็พุ่งพุ่งพุ่งเลย พอถึงฝั่งแห่งความพ้นทุกข์แล้วทีนี้เอามองย้อนหลังไว้ที่นี่ นั่นแหละพระพุทธเจ้าสงสารสัตว์สงสารตอนนี้เองสงสารเรามากทีเดียว มองย้อนหลังมาเราเป็นมายังไงยังไงไงย้อนไปดูพระโดยจำพังพระองค์ แล้วก็ดูสัตว์ทั้งหลายที่เรียกว่าจตุปาตยานนั่นที่แรกก็บุพเพนิวาสาธิยานย้อนหลังของพระองค์ที่เป็นพระพระองค์ก่อนจากนั้นมาก็จตุปาตยานพิจารณาดูสัตว์โลกแล้วก็เป็นอันเดียวกันเหมือนกันกับเราเป็น ท่านถึงได้สรุปเข้ามาว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นสาเหตุทั้งเขาทั้งเราที่เกิดตายเกิดตายไม่หยุดไม่ถอยนี่มันอะไรพาให้เป็น พอ พิจารณาเข้ามามันก็ไม่พ้นจากอวิชชาอย่างที่ว่าแหละถึงจะถอนพรวดขึ้นมานี่แล้วหมดปัญหาเลย นะเอาละพอวันนี้ <laughs> ลองจำมานะ